เราจะถ่ายแบบเดินมาว่า เอ่อ Canon Cybershot ที่บอกว่า ไอ เอส Technology แล้วก็จะ ป้องกันการสั่นไหวจริงหรือเปล่า ครับก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของผู้คน บริเวณนี้นะครับ ก็จะมาท่องเที่ยวกัน